สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่สะเทือนไทยลีกยักษ์อาเซียนทุ่มคว้าธีราทร บุญมาทันกัปตันทีมชาติไทย จับตาดิวใหญ่สั่นสะเทือนทั้งอาเซียนหลังเอเชียนคัพมีแน่นอนซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยว่าที่กุนซือคนใหม่ของสโมสรคงอันฮานอย FC ทีมเจ้ามาทุ่มลีกสูงสุดของเวียดนามเปิดเผยผ่านสื่อเตรียมเสริมทัพครั้งใหญ่ยกระดับทีมคงอันฮานอย FC ล่าแชมป์วีลีกรวมถึงเพื่อยกระดับทีมสู่ระดับเอเชียด้วยการเล็งเป้าเสริมทัพไปที่ธีราทร บุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยชุดลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์พร้อมระบุชัดว่าเรื่องเงินของทีมไม่ใช่ปัญหาพร้อมทุ่มไม่อั้นในการคว้าตัวดาวเตะทีมชาติไทยเข้าสู่ทีมโดยสำหรับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเตรียมเปิดตัวเป็นหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมคงอันฮานอย FC โดยมีเป้าหมายก็คือการพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้สถานเดียวเท่านั้นนะครับโอ้โหค่าเหนื่อยแน่นอนนะครับต้องเป็นล้านต่อเดือน ด่วนโจฮาลาโพสต์ถึงแฟนบอลโลกสวยหลังเอกนิษฐ์สถานการณ์พลิกที่ญี่ปุ่น โจฮาลาสรายุทธชัยคำดียอดตำนานกองหน้าทีมชาติไทยโพสต์จวกพวกแฟนบอลโลกสวยในทันทีหลังจากบุกเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยได้บรรลุข้อตกลงเซ็นสัญญากับทีมญี่ปุ่นอูวะเรดไดมอนด์ภายใต้หัวหน้าโค้ชคนใหม่เพอร์มาติอัสออกโมหลังจากที่ถอนตัวออกจากทัพทีมชาติไทยและเดินทางไปซ้อมกับญี่ปุ่นเพียงแค่ 3 วันก็ได้รับสัญญาฉบับใหม่ในทันที ก่อนที่จะได้เซ็นสัญญาจากโค้ชคนใหม่ชาวนอร์เวย์ ล่าสุดสรายุทธชัยคำดีโพสต์ข้อความเอกนิษฐ์ปัญญากลับมาช่วยทีมชาติไทยแน่นอนแต่ไม่ควรเป็นยุคนี้ พวกโลกสวยเห็นกันหรือยังการไปเล่นทีมชาติในยุคนี้กับอนาคตของเขาเจ้าหนังสือเป็นคนเก่งวันหนึ่งเขาจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยของเราแน่นอนแต่ไม่ควรเป็นยุคนี้สรายุทธชัยคำดีนะครับบ่ย่านทั่วลงเด้อพ่อแม่พี่น้องจวดอย่างเดียว หรือนักบีจีปทุมทุ่มคว้าแข้งท็อปเกรดเอทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ 2023 หลังจากที่บิ๊กเนนะครับนายเนวินทิดชอบท่านประธานปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดส่งสัญญาณบุรีรัมย์จะเอาแชมป์เลกที่ 2 ขอโทษนะครับไม่รอดกูหลอกยังไงบุรีรัมย์ก็ต้องเป็นแชมป์พร้อมกับส่งสารไปยังบีจีปทุมทูแบงคอกและการท่าเรือว่าหลายทีมจัดเล็งไปที่นักเตะเซียงกงเมื่อไรที่คุณชอบรถด้วยอะไหล่เซียงกงคุณภาพและมาตรฐานของรถของคุณก็จะทำได้แค่เซียงกงฉะนั้นทำเอาบีจีปทุมหนึ่งในทีมตัวเต็งล่าแชมป์ไทยลีกเลกที่ 2 ถึงข่าวต้องสั่นสะเทือนในไทยลีกกันเลยทีเดียวเมื่อมีรายงานจากสายข่าววงใน บอกมาว่า BG ปทุมกำลังจะปิดดีลแข้งทีมชาติไทยตัวท็อปเกรด A ชุดลุยศึกเอเชียนคัพ 2023 เข้าสู่ทีมเพื่อเบียดแชมป์กับบุรีรัมย์ในช่วงเลกที่ 2 และแฟนๆช้างศึกคิดเห็นว่านักเตะคนดังกล่าวนั้นจะเป็นใครนะครับสุดยอดจริงๆลุงเน่ หรือหนักยักษ์ใหญ่ไทยลีกคว้าวีรเทพป้อมพันธ์เสริมแกร่งเพื่อล่าแชมป์เล็กที่ 2สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับภายใต้การนำทัพของโค้ชชัชวาลศรีปานนะครับ ยังต้องลุ้นเหนื่อยเมื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำแต้มไล่จี้หูดากเหลือเพียงแค่4แต้มเท่านั้น ซึ่งปัจจุบันนะครับทรูแบงคอกหลังจากฝูงของไทยลีกมีสิทธิ์คว้าแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรในฤดูกาลนี้ ล่าสุดนะครับกระแสมาแรงอย่างมากหรือหนักแข้งเทพทรูแบงคอกยูไนเต็ดจะหนักจะเต็มเสริมทัพแข้งตัวท็อปทีมชาติไทยชุดสู้ศึกเอเชียนคัพ 2003 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์โดยการคว้าตัวเทปเตอร์วีรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองยูไนเต็ดเสริมแกร่งในแดนกลางเลกที่ 2 แชมป์ต้องไปวัดกันเลกที่ 2 มีเดือดแน่นะครับ เปิดฉากกลุ่มบีออสเตรเลียนะครับจัดหนักจัดเต็มทีมแกร่งเอเชียใต้ประเดิม3แต้มแรกคู่แรกวันนี้ฟุตบอลเอเชียนคัพ 2013 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์คู่แรกของวันที่ 13 มกราคมเป็นการลงสนามของกลุ่ม B โดยกลุ่ม B มีออสเตรเลีย อินเดีย ซีเรีย และอุซเบกิสถาน โดยออสเตรเลียทีมอันดับที่ 25 ของโลกพบกับอินเดียทีมที่อันดับ 102 ของโลก แข่งขันกันตามเวลาประเทศไทย 18:30 น.ที่สนามอัสมาบินอัลสเตเดียมประเทศกาตาร์ผลปรากฏว่าออสเตรเลียพยายามเปิดเกมรุกโจมตีเข้าใส่ตั้งแต่เริ่มต้นเกมมีโอกาสเข้าจบสกอร์มากถึง 14 ครั้งแต่ไม่สามารถส่งบอลเข้าไปซุกก้นตะข่ายของอินเดียได้จบครึ่งแรกออสเตรเลียเสมอกับอินเดียไป 0-0 กระทั่งเข้าสู่ครึ่งหลังนะครับในนาทีที่ 50 ออสเตรเลียมาได้ประตู ลูกแรกนะครับตุงตะข่ายได้สำเร็จขึ้นนำอินเดีย 1-0 จากการทำเข้าประตูตัวเองของแจ็คสันอีวันส์นะครับจากนั้นในนาทีที่ 73 ออสเตรเลียมาได้ประตูนำห่าง 2-0 จากการทำประตูของจอร์แดนบอสนะครับจบเกมนะครับออสเตรเลียเก็บ3แต้มอัดเอาชนะอินเดียทีมแกร่งเอเชียใต้ไปเบาๆ 2-0 นะครับ ส่วนทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาชาดะอิจิอิเพิ่งจะเดินทางถึงประเทศกาตาร์และลงซ้อมแล้วนะครับโดยไทยอยู่กลุ่ม F ร่วมสายกับซาอุดิอาระเบียคีร์กิสถานและโอมานโดยทีมชาติไทยจะประเดิมเกมแรกพบกับคีร์กิสถานนะครับทีมอันดับที่ 98 ของโลกในวันที่ 16 มกราคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 3 ทุ่มครึ่งณ สนามอับดุลลาบินคาลิฟาสเตเดียมนะครับระเบิดขึ้นแล้วศึกแห่งเอเชีย สารัชอยู่เย็นชี้ซาอุสุนหินข้างทีมชาติไทยกระหายลงฟาดแข้งศึก AFC เอเชียคัพ 2023 สปิริตช้างศึกไทยสุดยอดสารัชอยู่เย็นนะครับยกนิ้วสปิริตทีมชาติไทยชุดนี้ยอดเยี่ยมมากทุกคนกระหายอยากจะลงสนามเวทีเอเชียคัพยอมรับซาอุดิอาระเบียแข็งโป๊กส่วนคีร์กิสถานและโอมานคุณภาพเหมือนกันเชื่อใครเริ่มต้นดีกว่าโอกาสเข้ารอบสูงล็อกเป้าช่วยช้างศึกทะลุเข้ารอบให้ลึกที่สุดพร้อมให้สัญญาแฟนบอลชาวไทยจะทำผลงานเต็มที่อย่างแน่นอนสารัชอยู่เย็นนะครับเจ้าตังนะฮะกองกลางดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมหลังได้ลงซ้อมแล้ว2วันเต็มที่ประเทศกาตาร์มีคิวช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงนัดประเดิมสนามรอบเป็นกลุ่ม F ในศึกฟุตบอล AFC เอเชียคัพ 2023 รอบสุดท้ายพบกับคีร์กิสถานในวันอังคารที่ 16 มกราคมนี้ มิดฟิลด์ในวัย 31 ปีกล่าวว่าตอนนี้ทุกคนพร้อม 100% แล้วแต่ละคนมีความกระหายที่อยากจะลงเล่นมากคิดว่าถึงวันแข่งทุกคนน่าจะพร้อมเต็มที่ส่วนเรื่องการปรับตัวอาจต้องใช้เวลาอีกนิดกับเวลาส่วนสภาพอากาศไม่น่ามีปัญหาเช่นเดียวกับสภาพแวดล้อมการเดินทางสนามฝึกซ้อมไม่มีปัญหาอะไร เป้าหมายในเป็นแมตช์นี้แน่นอนทุกคนอยากจะผ่านเข้ารอบแรกให้ได้ไปก่อนแต่ส่วนตัวก็หวังว่าจะเข้าไปให้รอบลึกที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทุกคนก็มีเป้าหมายเหมือนกันคู่แข่งทุกทีมก็น่ากลัวอยู่แล้ว แต่ก็ยอมรับว่าซาอุดิอาระเบียน่าจะแข็งแกร่งที่สุดส่วนอีก2ทีมก็มีคุณภาพเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะเริ่มต้นดีๆแค่ไหนใครที่มีโอกาสได้ลงเล่นเกมแรกและมีความพร้อมน่าจะโชว์ผลงานออกมาให้ดีส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงก็ต้องทำหน้าที่คอย support อย่างเต็มที่ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับวันที่16เรามาไทยแลนด์ปูนปูนด้วยกันนะครับท่านผู้ชม 3 ทุ่มครึ่งครับพ่อแม่พี่น้อง โดยถ่ายทอดสดทาง PPTV HD 36 และทางช่อง T Sport 7 นะครับจวดอย่างเดียวกูถาแล้ว นี่ก็สรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 14 มกราคม